ทำนายฝันพร้อมเลขเสี่ยงโชค ฝันเห็นกุ้ง ฝันเห็นปลา ท่านใดฝันเห็นกุ้ง ฝันเห็นปลา หรือได้จับกุ้ง ได้จับปลาจำนวนมากหรือน้อย ทำนายว่าท่านจะได้ลาภจากการเสี่ยงโชค หรือซื้อขายมากน้อยตามที่ฝัน คือถ้าท่านฝันว่าท่านจับกุ้งจับปลาได้จำนวนมาก ท่านก็จะได้ลาภก้อนใหญ่ ฝันนี้เชื่อกันว่าส่วนมากเป็นฝันที่แม่นยำที่สุด เลขเสี่ยงโชค 89 79 78 788 889 709 เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ